โอ้โห ใช่เปล่า ขอดูก่อนนะ
ชัดเลยเนี่ย
อันนี้เอ่อ
โอ้ยชนชนชน เฮ้ย
เอาเอา
ใครยิงวะ เนี่ยมันซากเรือไม่ใช่หรอใช่นู่นนู่นมันยิงข้าม
นี่ไง ยิงติดซาก
มันยิงข้ามมาอะไรข้างหน้าเราอะ ชนนะผมแรมเลยนะ
อ่ะ แลมไหมล่ะ
ชนนะกลางลำเลยนะจะหนีไอ้ไหนล่ะเอาลูกซองยิงใบไปให้หนี
แลมไหมล่ะ
เอายิงยิง แตก
เรียบร้อย เอ๊ะของนี่มันเก็บใครเก็บมันหรือเปล่านะ
ไม่ครับมันแย่งกัน
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผม drop อันนี้ให้นะผม drop ไอ้ไม้ที่คุณจะใช้ให้นะอิโรโกะ
เออแล้วก็แบงค์เอ๊ะมันเลือกของเก็บไม่ได้เหรอ
อ่ะผม drop ไปละ
เจ็ดตัว
เก็บเลย โอเค
เอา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 มาไงเนี่ย
โอ้โห เออ
อืมเรียบร้อยหนึ่งชุดกับตายเอาไปเลย
เฮ้ยผมเอาคนขึ้นเนี่ยผมเอาขึ้น
อ่ะยิงตัดใบให้
ขอบคุณครับพอละพอละ เออ เออ
ไม่ถึง <laughs> มันไม่ถึงอ่ะ
โอเคเรือนิ่งละใบขาดแล้วเรือนิ่งเลย ใจเย็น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 
โอเค
ได้ละได้ละ เทียบเรือ บาริสต้าอยู่บนหลังคามันนะ
เรียบร้อยครับพังแล้ว
สวยแรงมาก เดี๋ยวผมเอาคนขึ้นคนนี้ให้ เอาขึ้น
โอเคเรียบร้อย
ขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว เรียบร้อย โอ้โหได้เงินบนทั้งแปด
อ่า
ทุเรศทุลังไม่มีของเลย
อ๋อคือของส่วนใหญ่มันเก็บโอ้โคตรไวเลย
ไวจริงแรงมาก เราสู้ได้อยู่ ยิงมาแล้ว
อ๋อ อ๋อไอ้ตรงนี้คือมันจะหนีเราแล้วเราก็ต้องไล่มันแล้วมันมันจะไปเจอไอ้พวกเรือลำเล็กลำน้อยในไงมาละ
จัดไป พลังแห่งมะพร้าวย่าง เอาลำเล็กก่อนใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวผมเคลียร์ลำใหญ่ให้แล้วกัน
โอเคได้เลย
โอเค ซากหนึ่ง
ได้เลยลำหนึ่งแล้ว อุ้ยของเยอะมาก
นี่ไงระหว่างระหว่างรออ่า activity แคนมารีล่องเรือเออวันนี้มารีหรือยังอ่ะผมลืมนับวัน
น่าจะรี
วันเนี้ยนะฮะ
ใช่ มันมีมันมันมีดอกไม้ไฟอยู่บนเรือด้วยวะ เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
เรียบร้อย
สั่งคนปืนยิง
น่าจะได้แล้วมั้งฮะเลื่อนเหลือแค่นั้น
สั่งคนปืนยิงไรเฟิลอยู่ โอเค เดี๋ยวนึงผมเลี้ยวกลับก่อน ได้แล้วได้แล้วได้แน่ ระวังระวังระวัง
จะบอดไหมครับ
บอดครับบอดบอดเอาของเอาโบนัส
โอเค งั้นผมจะได้ไม่ยิงมันทิ้ง
แกไม่รอดแน่ ตามไม่ทันอีก เรือมันเร็วจัดอ้าวชนเสร็จโจรเลย
แต่ไปเก็บไอ้ซาก
ไม่ไม่ให้บอดว่ะ มันไม่ให้บอด มันไม่ให้บอด เอาเลยครับ
อ๋อ
เออ
นี่ไงลำนี้ไงเล็กลำหนึ่ง ซากซาก
อ่า มาหาเหรอ
เอาเอาไปเลย ของผมเยอะแล้ว
อ๋อ เอา วูแมนมาก เอ้า เมื่อกี้เห็นแล้วว่าเรือมันถึงแล้วน่ะ เอาไป เอาไป
บอดได้ไหมเอ่ย
ได้ได้แล้วเรียบร้อยคลิปละ เรียบร้อย โอ้โหของเยอะมาก
กลับบ้านกลับบ้าน
ไปโอ้ยอิ่มบอกว่าอิ่มมากรอบนี้ ไปครับกลับบ้านกัน